สวยโลกตะลึง เจนนี่BLACKPINK บนพรมแดงคานส์สวยดุจเจ้าหญิง ล่าสุดศิลปินไอดอลสาวเจนนี่คิม หรือเจนนี่BLACKPINK ปรากฏตัวบนพรมแดง ในเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลกณเมืองคานส์ครั้งที่ 76 ประเทศฝรั่งเศส โดยงานนี้เจนนี่BLACKPINK มาในฐานะนักแสดงจากซีรีส์ The Idol เธอมาพร้อมชุดกูตูจากคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิ 2020 ของชาแนล สมกับที่เป็น brand ambassador ของแบรนด์ เป็นอีกหนึ่งลุคเรียบง่ายแต่ดูสวยหรูมีระดับ ดูอลังการเป็นสาวชั้นสูงไร้ที่ติ